แถวหน้านะครับ ท่านพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะเชิญเชิญเข้าที่นั่งเลยนะครับเนาะเดี๋ยวด้านหน้าเลยนะครับท่านที่ออกมาจากจุดตรงยืนนะครับ เชิญที่จุด
ชนนะครับที่มาร่วมทำข่าว กิจกรรม ไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ชาตกาล หนึ่งร้อยสิบสาม ปี หลังพ้นวันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันเกิดนะครับของหลวงปู่ หลวงพ่อเกษมเขมโกนั้นถือว่าเป็นตนบุญที่ พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าให้ความเคารพและนับถือทรงกราบ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า สามสิบหก เป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาสักการะหลวงพ่อเกษมเขมโก เราได้บวงสรวงจุดธูปจุดเทียน บูชา ท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุศลนะครับรัชกาลที่สามแห่งรัตนโกสินทร์มีความเลื่อมใส ต่อท่านท้าวเวสสุวรรณมากเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับ ลำดับต่อไป เล่มที่หนึ่ง ขอเรียนเชิญท่านสุวรรณกล่าวสุนทรอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เล่มที่สองขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีพงษ์ปัญญานวัตนูลพิสุทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางครับเล่มที่สามขอเรียนเชิญ ท่านธนารัตน์สายเทพ ท่านนายอำเภอเมืองลำปางพ่องานนะครับ ขอเรียนเชิญคุณ สุวิทย์เล็กคำแหงอดีตนายอำเภอเมืองลำปาง ขอเรียนเชิญคุณวิสารปิยรัตน์ ขอเรียนเชิญ คุณธวัชชัยปิตาศรีนายกเทศมนตรีตำบลต้นธงชัย ขอเรียนเชิญท่านกำนันธรรมนูญเรืองวัฒนานนท์กำนันตำบลต้นธงชัยขอเรียนเชิญคุณสุกิจอยู่นิยมพัฒนาการอำเภอเมืองลำปาง ขอเรียนเชิญคุณสิริพรจันทร์เกษรเกษตรอำเภอเมืองลำปางครับได้ก็เทียบจุดเทียน บูชานะครับท่านท้าวเวสสุวรรณ ท้าว มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นองค์ประมุขแห่งอสูร พูดผี
ขอนอบน้อม ต่อองค์พระรัตนตรัยเจ้า แก้วสามประการเป็นสรณะ ไวยสาวันตาการวะเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระเจ้าทุกรูปที่เคารพ กราบเรียนท่าน ไพจิตรธรรมโรจน์พินิจ ประธานศิษยานุศิษย์เขมกะภิกขุ ท่านนายอำเภอเมืองลำปาง ท่านธนรัตน์สายเทพ ท่านนายอำเภอสุวิทย์เล็กกำแหง อดีตนายอำเภอเมือง และท่านอดีตเจ้าเมืองละปูน ท่านสุวรรณกล่าวสุนทรซึ่งอดีตเป็นรองผู้ราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอำเภอ ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาผู้นำท้องถิ่นท้องที่ในเขตนี้ก็คือพระจันทร์ดินสิบสี่จันบาดาลโดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวระ คนเมืองเขาห้องว่าขุนพันเจ้า ปกปักรักษาวัดวาอารามรักษา ความแก้วพระพุทธศาสนา ท่านไพจิตรธรรมโรจน์พินิจได้มีโอกาสได้ ขาอังกาศอัญเชิญได้มาสร้างท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวระเพื่อปกปักรักษา ยังความแก้วอารามสำนักปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโกณโอกาสบัดนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังเอปิเรสิขารตเตจันตริเควิมา นี ที เประเทจักขา ตุสาตุสาตุสามันตาจากาวาเลสุอาตราคาจันตุเทวตาโยอากันตัวปุญยังโนอานุโม ทา พ้น ต่อฟังละฟังลาปุโมเตปะและเตปินอินตาพรหมยมราเต้าอันอยู่ดาวเกต ไปบนกับตับเต้าสีตนที่อยู่ให้ขีดแต้งจำจือจันแห่งเจ้า สมณะโมลาสถาผู้ข้าก็ขออัญเชิญเทว เทวดาเจ้าที่ได้อยู่เฝ้ารักษา ยังเจ้าสัทธาตานจุผู้ ผู้ข้า ยินดี กับตั้งเต้าธรณีต้นป่อจือจันว่าเจ้าวาลาดหรือล้มกับวันนางอุดมดวงผู้แม่ชื่อว่านางอาเต้าแม่พรหมทารวงกับตั้งเต้าอุดมดวงผู้ปีอายจือจันว่าปวงตุดาเจ้าที่ได้อยู่เฝ้ารักษายังวัดวาพระศาสนา สำนักปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อเกษมเขมโกธานาตัตตินี ผู้ข้าขออัญเชิญมาบัด ที่นี้ท้าวเวสสุวรรณมหาราชอันยิ่งใหญ่ที่อุตราทิศเดือเป็นผู้ดูแลปกปักรักษาปปู ท้าวสุวรรณได้เสด็จลงมาเตอปปูเฮยคางตี นี้มา เตอปปูเฮยลงมาเมืองมนุษย์มาหักเอาเครื่องสังเวยบวงสรวงแล้วปั่นปอนฮือแก่ เจ้าโลกเจ้าสมณะมหาบุลสถานได้โกนเสียซึ่งสัพพตุงสี่บนสวงสวรรค์ได้มาปกปักรักษาอันมีตาวาเวสสุวรรณเต้ากุเวลาเต้าวิรุณหกรักษาทิศอาหนไต เต้าพตารถะรักษาเขาจะได้ อาขอ คาถาท้าวเวสสุวรรณจะไหว้สาท้าวเวสสุวรรณขอทุกท่านได้ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบและก็กล่าว ขอพรท้าวเวสสุวรรณตรงกับผมด้วยครับ นะโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามกระผมครับอิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายา ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสพุทธะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายา
ดุขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาสุขปตาจนิโสกะโหนตุสัพเพทันตุสัพพสัมปติสิทธิทานังทาทันตุ
ขึ้นไปอยู่ที่บนสวงสวรรค์ที่เดิม ซึ่งได้รับเมตตาบารมีธรรมพระสงฆ์องค์เจ้าได้สวดส่ง พระนอบทส่งเทพเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ได้บทสวดไปแล้ว ก็ถือว่าเป็น มหามงคลแก่หมู่เฮาท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง หลังจากปักธูปเสร็จเรียบร้อยก็จะได้กล่าวคำถวายและก็พระสงฆ์จะได้คือปอนเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็จบสิ้นสำหรับวันนี้ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านไพจิตรธรรมรสพินิจประธานมูลนิธิ ไตรลักษณ์เข็มมกะภิกขุ พร้อมด้วยกับหัวหน้าส่วนราชการ ประกอบไปด้วยนะครับท่าน
ได้อัญเชิญกลับ เราไม่ปล่อยทิ้งท่านเชิญมาแล้วเราก็ เมื่อเราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยเราก็เชิญท่านกลับ เราเนี่ยเป็นพราหมณ์นะ ได้ ศึกษากับครูพราหมณ์ทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นพราหมณ์พุทธจะแยกกันไม่ออกจึงเห็นปรากฏในวันนี้มีพระสงฆ์เป็นตัวแทน ท้าวเวสสุวรรณโน สักการัง วันทนัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานังชันตุ สัพพทาย อิตายา สุขายา สันติอุเทวานังเตปิตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะสุเขนะจา ต่อไปรับพรจากพระสงฆ์
สัพพโรคาวินิโมโตสัพพสันตาปวาชิโตสัพพเวรมติกันโตเนพุทโธจตุภวสัพ ดิโยวิว ชันตุสาภโรโค
ชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนามิวัฒโนเอวังตวังวิชโยพุทธานาคาคาปะโตปะโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโตจักกัมมังปะทาทินาปะทาทินังมโนกัมมังปะนิติเตปะทาทินาปะทาทินานิกตวานะ เทปะทาทิเนภวตุสัพพะมังคลัง นัสสตาโสติภาวันตุเต อ่า ก็ขอ
ท่าน ตำรวจตรี วิสุทธิ์นวัตกุลวิสุทธิ์นะครับ ท่านผู้ว่าสุวรรณกล่าวสุนทรท่านนายสุวิทย์เล็กกำแหงท่านนายกเทศมนตรีต้นธงชัยท่านกำนันต้นธงชัยท่านเกษตรท่านปศุสัตว์และก็ท่านพนักงานอำเภอท่านท้องถิ่นอำเภอตลอดจนนะครับพี่น้องของผู้ใหญ่บ้านทุกคนอดีตกำนันก็มาเนาะนะครับ ทั้งตำบลต้นธงชัยและก็ตำบลพิชัยและก็ตำบลบ่อแฮ้วนะครับครับสามที่ด้วยกันก็มีหนึ่งหน้าหอพุทธตั้งแต่เจ็ดโมงเก้านาทีและหลังจากนั้นเสร็จก็พระรูปหลวงพ่อเกษมองค์ยืนแปดโมงเก้านาทีนะครับแล้วก็มาทีนี้นะครับเสร็จพิธีเก้าโมงที่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่า พี่น้องทุกคนโมเฮานะครับขอให้ช่วยตั้งมูลนิธิเปิ้ลกันนะครับท่านเฮียปอหรือท่านไพจิตรธรรมรุวินิตนะครับเปิ้ลเป็นคนกรุงเทพนะครับมาพัฒนาที่นี้ตั้งแต่เป็นที่ป่าช้าและที่ป่าจนกระทั่งสร้างโดมขึ้นมาวันนี้นะครับพี่น้องชาวลำปางเรานะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ตั้งใจพัฒนาให้ชาวลำปางและก็มีที่ร่มเย็นในมูลนิธิหลวงพ่อเกษมเขมโก ที่ตั้งสรีระหลวงพ่ออยู่ฉะนั้นนะครับวันงานวันพรุ่งนี้นะครับเป็นงานหน้าตาของพี่น้องชาวลำปางที่จะถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศและก็มีสำนักข่าวต่างๆถ่ายทอดออกทีวีนะครับฉะนั้นในขบวนต่างๆนะครับทำให้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีและหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนฝากดูแล นะครับฝากดูแลเรื่องของศูนย์โอท็อปและก็ในส่วนของผู้บริหารท้องถิ่นฝากตกแต่งขบวนอย่างสมเกียรติของหลวงพ่อเกษมเขมโกเพื่อรำลึกถึงความดีและก็ทำบุญให้ท่านและท้ายที่สุดนี้ครับขอเชิญชวนพี่น้อง ทุกหมู่เหล่าและหัวหน้าส่วนราชการนะครับทั้งทั่วทุกสารทิศทั้งในจังหวัดลำปางและต่างจังหวัดและที่เดินทางมาจากกรุงเท พและท่านวัดนะครับได้เดินทางมาร่วมงานอย่างปลอดภัยในโอกาสนี้ในนามของของอำเภอเมืองลำปางและหัวหน้าส่วนอำเภอเมืองลำปางได้ขอกราบคุณขอบพระคุณท่านไพจิตรธรรมโรจน์วินิจอย่างสูงนะครับที่ได้มาพัฒนาผู้ของเรานะครับสาธุบุญด้วยกันสามครั้งนะครับสาธุสาธุสาธุขอให้งานหลวงพ่อเกษมของเราราบรื่นสำเร็จลุล่วงเลยดีครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับท่าน